ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับสาย CF No CC นะฮะเรียกว่าขาช็อปออนไลน์ต้องติดตามเรื่องนี้ให้ดี หลายคนบอกว่าแหมซื้อของออนไลน์แล้วบางทีก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเรื่องของการทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์สักเท่าไหร่ ล่าสุดครับทางทิพยะนะครับมีการเปิดตัวนะครับประกันภัยใหม่ล่าสุด เรียกว่า TIP Personal Cyber หรือว่าประกันภัยไซเบอร์ส่วนบุคคล เป็นการให้ความคุ้มครองนักช็อปออนไลน์จากการซื้อของการทำธุรกรรมการเงินผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิต mobile banking e-banking e-wallet ต่างๆ เพิ่มความมั่นใจครับให้กับพี่น้องประชาชนในสังคมยุคดิจิทัลที่หันมาใช้จ่ายเงินผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กันมากขึ้น เขาบอกว่าถ้าเกิดใครเนี่ยถูกขโมยข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่านบนบัตร หรือว่านำไปใช้หากถูกฉ้อโกงจากการซื้อของขโมยเงินออนไลน์ จะได้รับความคุ้มครองสูงถึง 100,000 บาทนะครับตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ก็สามารถซื้อกรมธรรม์ได้ที่ www.tipinsure.com หรือว่า call center ที่ 1736 นะครับและพิเศษครับสำหรับนักช็อปที่ซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ShopBack นะครับระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ตุลานี้ครับสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์กับทิพยประกันภัยผ่านช่องทาง ShopBack เพื่อรับความคุ้มครอง TIP Personal Cyber วงเงินคุ้มครอง 15,000 บาทฟรี โดยจะเปิดตัวครั้งแรกในงาน Money Expo 2020 นะครับที่ Challenger 1-2 Impact เมืองทองธานี ไปชมกันได้ที่บูธของทิพยประกันภัย หากสนใจทำประกันก็สามารถซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ www.tipinsure.com หรือ call center 1736 ครับ
ทิปไซเบอร์ก็เป็นเรื่องของการประกันภัยที่เราออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับเราเข้าสู่โลกของยุค New Normal นะครับเหตุการณ์โควิดนั้นนะทำให้ทุกๆ คนในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะครับหันมาใช้ชีวิตวิถีใหม่กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะมีการซื้อขายสินค้าหรือบริการต่างๆ ผ่านทางออนไลน์นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เราจะปรากฏว่ามีการฉ้อฉลกันทางไซเบอร์เกิดขึ้นทำให้ผู้ที่ซื้อสินค้าทางไซเบอร์นั้นเนี่ยครับมีความหวาดระแวงหรือวิตกกังวลว่าจะได้มีความเชื่อมั่นหรือมั่นใจได้อย่างไรว่าสินค้าที่เราซื้อนั้นจะได้สินค้าอย่างที่เราต้องการ แล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของเรานะครับ ที่พิทักษ์ประกันภัยตระหนักในความเสี่ยงนี้ก็เลยมีการออกประกันภัยที่ Personal Cyber ขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถจะมาช่วยเป็นเครื่องมือในการปกป้องความเสี่ยงเหล่านี้ให้นะครับ ถ้าเราไปซื้อสินค้าทางออนไลน์ แล้วได้สินค้าไม่ตรงกับสิ่งที่มีการโฆษณา หรือไม่ตรงปกนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าไม่ได้สินค้าเลยนะครับ บริษัทประกันภัยหรือว่าที่ปรึกษาประกันภัยนั้นก็จะมาชดใช้มูลค่าของสินค้านั้นแทนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ขณะที่เรามีการชำระค่าสินค้านะครับ ข้อมูลทางด้านการเงินของเรานะครับ อาจจะถูกเปิดเผยไปสู่ บุคคลภายนอก และอาจจะเกิดอาชญากรรมขึ้นมานะครับ มีการมาแฮ็กข้อมูลของเรา หรือว่ามีการมาขโมยเงินเราออกไปจากระบบไซเบอร์นะครับกรมธรรม์นี้ก็ยังให้ความคุ้มครองด้วยนะครับ ตราบใดที่ยังใช้ไม่หมด
พร้อมบริการเสริมพิเศษครับ IT Security Health Check นะครับเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการตั้งแต่ SME ไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ในการดำเนินธุรกิจอย่างมั่นคงปลอดภัยในยุคที่เรียกว่า New Normal อีกด้วยนะครับ
ค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของ tipinsure.com หรือว่า call center 1736 ได้นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับประกันภัยดีๆ แบบนี้ที่ตอบโจทย์อย่างยิ่งเลยสำหรับสายนักช็อปออนไลน์ แล้วก็คนทำธุรกรรมรวมถึงองค์กรต่างๆ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้เขาเล่นงานทางออนไลน์กันเป็นใหญ่นะคะแบบพวกอาชญากรรมทางไซเบอร์ต่างๆ
ครับ
มีการจู่โจมด้วย ransomware บ้างแหละที่เป็นข่าวว่าทั่วโลกก็โดนอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในการสร้างความมั่นใจให้คุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ